นะครับ สวัสดีลูกเพจอีจันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะครับซึ่งหลังจากที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ ของทุกๆพรรคนะครับที่ได้ไป จับเบอร์ไปสมัครกันเรียบร้อยแล้วจับเบอร์กันแล้วนะครับ ก็ ต่างพากันมาที่ศาลหลักเมืองนะครับที่สนามหลวงนะครับ เพื่อที่จะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่กันนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นทีมของ พรรคพลังประชารัฐนะครับที่เข้าไปด้านในนะครับผมจะไปหามุม แล้วก็เมื่อกี้ ได้รับแจ้งมาว่าทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ จากพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคพลังประชารัฐนะครับก็เดินทางมาถ้าพลเอกประวิตรนี่ไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยมาแน่นอนนะครับตอนนี้น่าจะกำลังเดินว่าอยู่ในศาลหลักเมืองแห่งนี้แหละนะครับ นี่นะก็ให้ดูบรรยากาศนะครับตรงนี้ นี่นะครับ นอกเหนือจากพรรคพลังประชารัฐนะครับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็ยังมี พรรคอื่นๆอีกหลายพรรคนะครับอย่างพรรคภูมิใจไทยก็มานะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็มานะครับ มีอีกหลายๆพรรคที่เดินทางมา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้กันก่อนที่จะไปเริ่ม การ จัดการเรื่องการหาเสียงกันต่อนะครับ นี่นะครับ วันนี้เป็นการ ก่อนหน้านี้ในช่วงเช้านะครับก็ เป็นการ เปิด รับสมัครผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นวันแรกนะครับ ใน ส่วนของสสแบบแบ่งเขตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง สักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้ พอเมื่อช่วงเช้านะฮะหลายๆคนที่ไป สมัครกันแล้วเรียบร้อยได้เบอร์ของตัวเองเรียบร้อยในแต่ละเขตนะครับก็เดินทางมาที่ศาลหลักเมืองกันนะครับเพื่อที่จะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับก่อนที่จะเริ่มทำงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นะฮะก็จะเป็นทีมของ รวมไทยสร้างชาตินะครับ รวมไทยสร้างชาติใช่ไหม นายก อยู่ข้างใน
ด้านในครับ
อ๋อโอเค
ใส่แจ็คเก็ตสีขาว
ครับ นะฮะก็ได้รับคำยืนยันจากทีมงานของรวมไทยสร้างชาตินะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ด้านในนะฮะ นายกอยู่ข้างใน นะครับนอกเหนือจากพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วนะฮะก็จะมี พรรค อื่นๆด้วยนะครับที่เดินทางมาที่นี่เหมือนกันในวันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ดูว่าจะมีพรรคอื่นเมื่อกี้อย่างที่เราเข้าตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเราเดินตามทีมงานของพรรคพลังประชารัฐเข้ามานะครับ ยังไม่เห็นว่าพลเอกประวิตรมาหรือเปล่านะฮะผมส่วนตัวผมยังไม่เห็นนะฮะ แต่ตอนนี้ที่เห็นแน่ๆแล้วคือเนี่ยทีมของรวมไทยสร้างชาติและด้านในก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่ด้านในนะฮะนำทีมงานไหว้ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้คือองค์เทพรักษ์นะครับ นี่นะครับ นอกเหนือจาก พลเอกประยุทธ์แล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เท่าที่เห็น อย่างที่บอกครับมี รวมไทยมีพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็ อีกหลายๆพรรคที่มา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราดูนี่นะฮะเราได้เห็นนะฮะลุงตู่มี กำลังใจมากมายจาก FC ของลุงตู่นะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ตู่แข็งแรงนะคะ ลูกรักเป็นห่วงค่ะ จ้าลุงตู่
เดี๋ยวเราดูกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปรอดูข้างหน้ากันนะครับว่า พลเอกประยุทธ์จะมีการให้สัมภาษณ์หรือไม่นะครับแต่ว่าณตอนนี้นะครับอย่างที่เราเห็นชัดว่า พลเอกประยุทธ์ก็ได้มาณตรงนี้นอกเหนือจากพลเอกประยุทธ์แล้วนอกจากพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วเราก็ได้เห็นพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าณตอนนี้ พลเอกประยุทธ์นะฮะกำลัง เติมน้ำมันตะเกียงนะฮะ นี่กำลังเติมน้ำมันตะเกียงอยู่ ทีมงานของ แต่ละพรรคแล้วนะครับก็จะมี FC นะครับของแต่ละพรรคที่ นี่ครับก็จะมี ทีมรักษาความปลอดภัยนะฮะ ก็พา ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้าไปในห้องซึ่ง เดิมเนี่ยเป็นห้องจำหน่าย เครื่องสักการะของที่ศาลหลักเมืองตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เราดู ว่าเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์นะครับหลังจากที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เสร็จแล้วจะเดินไปที่ วัดพระแก้วต่อนะครับเพื่อที่จะ ไปไหว้พระแก้วมรกต อีก เป็นลำดับต่อไปนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะต้องตามกันไป นะครับหรือว่าเดี๋ยวเราอาจจะอยู่ดูตรงนี้เดี๋ยว มาดูสถานการณ์กันอีกทีฮะ เดี๋ยวนะครับตอนนี้พลเอกประยุทธ์อยู่ด้านในนะครับก็นอกเหนือจากพลเอกประยุทธ์เนี่ย เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะมีพรรคไหนมาเมื่อกี้เห็นพรรคพลังประชารัฐแต่อย่างที่บอกครับผมยังไม่เห็นพลเอกประวิตรนะฮะแต่ว่ามีทีมงานของ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยมา นี่นะครับ ที่ ศาลหลักเมืองแห่งนี้นะฮะวันนี้อากาศร้อนมากร้อนจริงๆฮะแต่ว่า บรรดา FC บรรดาทีมงานของแต่ละพรรคที่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะฮะก็ พร้อมที่จะมากันอย่างเต็มที่ครับ ไม่มี เนี่ยมี FC มาดักรอพลเอกประยุทธ์กันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ทั้ง FC ทั้ง ทีมงานนะฮะเต็ม พื้นที่ศาลหลักเมือง นะครับ นี่นะครับ ที่เรา ฝั่งนี้นะฮะที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ครับก็เป็นทีมงานและ FC ของทางทีมพรรคพลังประชารัฐนะครับณตอนนี้ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้เราเห็นชัดๆเลยคือ2พรรคนะครับ พลเอกประยุทธ์เข้าไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะครับ เป็นเสื้อสีน้ำเงินซึ่งเป็นสีของพรรคนะครับตอนนี้พลเอกประยุทธ์กำลังเดินไปเมื่อกี้จากทีมงานของพลเอกประยุทธ์นะครับแจ้งว่าเดี๋ยวพลเอกประยุทธ์จะเดินลงอุโมงค์เพื่อที่จะ ข้ามไปฝั่งวัดพระแก้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ตามดูไปก่อนนะฮะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเดินไปทางไหนนะฮะ เดี๋ยวให้อยู่ที่ศาล ตอนนี้มีพลังประชารัฐเห็นว่ามีรวมไทยเอ้ยไม่ใช่รวมไทยสร้างชาติมีสีแดงๆเมื่อกี้ผมเห็นกำลังจะเข้ามาไม่แน่ใจว่าพรรคใคร กำลังจะเดินใช่ใช่เห็นกำลังจะเข้ามาแต่นี่ลุงตู่กำลังจะเข้าไปวัดพระแก้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตามกันนะครับเมื่อกี้ผม confirm กับ ทีมบก.ผมนะฮะว่าให้ ตามพลเอกประยุทธ์ไปที่วัดพระแก้วนะฮะ ฮัลโหลครับ ครับ โอเคเรากำลังจะตามพลเอกประยุทธ์กันไปที่ ศาลหลักเมืองนะครับ Sorry, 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 sorry. เดี๋ยวผมวิ่งตามพลเอกประยุทธ์ไปก่อนฮะ
ไม่อ่ะไม่อ่ะ เออ
ผมตาม กลับไปรอฝั่งนู้นไปรอที่ศาลหลักเมืองเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวตามเอง นี่นะครับเราอยู่กับพลเอกประยุทธ์นะครับไปนู้นเลย โอเค ตรงนี้นะพลเอกประยุทธ์ได้แวะ ทำความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 9 นะครับที่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างจะย้อนแสงนิดนึงแล้วก็เดินต่อเข้าวัดพระแก้วนะครับ นี่ฮะ ระหว่างทางก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวนะฮะ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ ทั้งFC ครับครับครับ
นี่ไงคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นสมัยเราอยู่กันเนี่ยเนี่ย อุโมงค์นี่ไงเรา หัวหน้าก็ทำต่อทำอีก นี่คือทำแล้วไง
โอเคตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์หน้าพระลานนะครับซึ่งทางอีจันเราเคยมารีวิวกันไปแล้วรอบนึงนะครับ ลงไปด้านล่างเนี่ยเป็นอุโมงค์ใต้ดินนะฮะที่ ไว้สำหรับเดิน ในบริเวณแถวๆรอบวัดพระแก้วเนี่ยนะครับ อันนี้ ทางอีจันเราเคยมารีวิวไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยสื่อมวลชนแล้วก็ทีม ด้านบนเมื่อกี้นะฮะทุกท่านจะได้ยินลูกเพจทุกคนจะได้ยินเสียงนะฮะว่า มีกองเชียร์ของลุงตู่นะครับมา คอย ให้กำลังใจนะครับตะโกนให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์กันอยู่ ตลอดทางตั้งแต่ที่เดินออกจากวัดพระแก้วตั้งเดินออกจากศาลหลักเมืองมาจนถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดนะครับ นี่นะฮะพลเอกประยุทธ์อยู่ตรงนี้นะครับ
Now,
Oh, very cold, very cold.
very cold
Yeah, very cold.
and Thailand very hot.
Yes. Yeah, I love Thailand.
Ah,
Yeah.
but you love,
Yeah, I love it here. Yeah.
yep. How about the Thai food?
Yeah.
It's okay.
Oh, so good. So good. Yeah.
Many places you going to
Oh,
see many, many, many things,
yes. Yeah.
many places.
Yeah, many places. Yeah.
How long you stay in Thailand, Misa?
2 weeks.
3 weeks,
2 weeks.
2 weeks.
Yeah.
Next time, 5 weeks.
Oh, yeah, yeah. <laughs> And I can't get the time off of work. I'd love to.
You love it?
Yeah, I'd love to. Yeah.
I love London too.
Oh, yeah.
I've been there many times.
Yes.
Thank you.
Lovely. Thank you.
ไปเลย
โอเคนะฮะก็ พลเอกประยุทธ์นะฮะก็ได้แวะทักทายกับ นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวนะฮะซึ่งนักท่องเที่ยวนี่ก็บอกว่าเป็นชาวอังกฤษนะฮะเพิ่งเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย2 สัปดาห์นะครับ ก็ พลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวไปนะฮะว่าประเทศไทยร้อนมากใช่ไหม ชอบอาหารไทยไหมนะฮะ แล้วก็ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยได้เคยเดินทางไปที่ลอนดอนมาแล้ว2 ครั้งนะครับหลายครั้งนะครับ โอเคตอนนี้เรากำลังขึ้นบันไดมาอีกฝั่งแล้วนะฮะ ผมเองก็ไม่เคยมาที่นี่เหมือนกัน แต่ต้องดูว่าขึ้นมาฝั่งนี้จะเป็นอะไร กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยครับเพราะว่าเราเดินตลอดนะฮะ โอเคเรา โผล่มาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งซึ่ง เดี๋ยวนะตรงนี้มันคืออ๋อทางที่มุ่งหน้าไป ธรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับแต่ก็ยังอยู่ที่ริม กำแพงของวัดพระแก้วอยู่นะครับ เรายังเดินตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่นะครับ เดินไปกับขบวน ทีมของ รวมไทยสร้างชาตินะครับ ตรงนี้เรากำลังจะเข้าประตูที่ประตูวิเศษชัยศรีนะฮะของวัดพระแก้วนะครับเข้าไปด้านใน ลุงตู่เดินนำไปแล้วฮะ พี่เคสวัสดีครับ โอเคตอนนี้ พลเอกประยุทธ์เข้าไปข้างในแล้วนะฮะ ตอนนี้ พลเอกประยุทธ์เข้าไปสักการะ เข้าไปในรั้วของวัดพระแก้วแล้วนะฮะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะฮะเข้าไปทางประตูวิเศษชัยศรีนะฮะ ว่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมเหนื่อย โอเคเดี๋ยว ตรงนี้เราจะมาสรุปกันนะฮะว่า เมื่อกี้ผมทำอะไรมาบ้าง ตั้งแต่ที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวมทั้ง ทีมงานของพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็อีกหลายๆพรรคนะฮะผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนวันนี้ เป็นวันแรกของการเปิดรับสมัครผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับในแบบแบ่งเขตของกทมทั้ง33เขตนะฮะทุกคนก็จะไปรวมตัวกันที่อาคารกีฬาเวส2ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง เพื่อที่จะไปสมัครแล้วก็ จับเบอร์กันนะครับซึ่ง ทุกคนใน เขาเรียกว่าอะไรผู้สมัครสส ในแบบแบ่งเขต ของกทมทุกคนก็ได้เบอร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายๆคนก็เดินทางมาที่ศาลหลักเมืองนะครับเพื่อที่จะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลหลักเมืองนะครับ รวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งมาในนามของ พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็มาพร้อมทีมงาน มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่ ศาลหลักเมืองเสร็จแล้วก็เดิน นำทีม ของทีมงานของพรรคนะครับมุด เดินใต้อุโมงค์มาผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอุโมงค์อะไร นะซึ่งแต่มันเป็นอุโมงค์จุดพักที่ ค่อนข้างเย็นเลยทีเดียวแหละ มุดโผล่ขึ้นมาที่วัดพระแก้วตรงนี้ ทางเข้าวัดพระแก้วที่ประตูวิเศษชัยศรีนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไป ไหว้ พระแก้วมรกตด้านในนะครับก็ไม่แน่ใจว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะไป ไหว้อะไรบ้างแต่คือณตอนนี้ก็คือเข้าไปในวัดพระแก้วเรียบร้อยแล้วซึ่ง ตรงนี้ผู้สื่อข่าวไม่สามารถตามเข้าไปได้นะครับแล้วก็คาดว่าพลเอกประยุทธ์จะพอไหว้เสร็จข้างในแล้วออกมาก็คือจะกลับเลย นะครับก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆเพราะตอนนี้ผู้สื่อข่าวส่วนใหญ่ก็ถอนออกจากตรงนี้ไปกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ ศาลหลักเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับไปรอดูสถานการณ์ตรงนั้นว่ามีใครที่กำลังจะ ที่ได้เบอร์แล้วแล้วก็จะมาไหว้พระตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคไลฟ์นี้ผมขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ เอาเป็นว่า ทีมงานของพรรครวมไทยสร้างชาติรวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเข้าไปไหว้ พระแก้วมรกตที่วัดพระแก้วกันเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเข้าไปด้านในกันอยู่ นะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามกัน แป๊บนึงขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไร ต่อไปจากนี้ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมครับพรุ่งนี้เราจะยังไปปักหลักที่ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร2ที่ดินแดงนะครับเพื่อที่จะ ไปติดตามการจับ การรับสมัครเลือกตั้ง นะครับใน แบบ ระบบบัญชีรายชื่อหรือ Party List นะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้เราจะได้รู้กันแล้วว่าพรรคไหนจะได้เบอร์อะไรนะครับ วันพรุ่งนี้ทีมงานของเราก็ยังจะไปติดตามกันอยู่ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับ เราจะ ไปเกาะติดสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงฟ้ายังไม่สว่าง เอาอย่างนี้ดีกว่าตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างนะครับ การรับสมัครเนี่ยเขากำหนดไว้ที่ 8:30 น.นะครับ มีระยะเวลา2วันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกทีว่า ในวันแรกของระบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยใครจะได้เบอร์ไหนอะไรยังไงหรือว่าจะมีพรรคไหนที่มาสมัครรับเลือกตั้ง กันในวันพรุ่งนี้บ้างนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงขอให้ทุกคนติดตาม เพจอีจันกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเรื่องของ การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะมีมาอัปเดตเรื่อยๆแน่นอนครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ